สวัสดีนะครับ สวัสดีสายปั่นทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นสูตรสแกนสล็อต นะครับสำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบนะครับ สล็อตนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ จะไปดูว่า สูตรสแกนสล็อตพวกนี้ใช้งานยังไงนะครับ อย่างห้องโจ๊กเกอร์นะครับ อย่างห้องโจ๊กเกอร์เกมเนี่ยเราก็เข้าไปดูเลยนะครับ ช่วงไหนช่วงนี้มีเกมไหนที่มีอัตราการแจกสูง อย่างห้องเนี้ย Lucky Rooster นะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาต่อนะครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเกม ไม้แรกเรามาเริ่มกันเลย ปรับ bet กันก่อนนะครับ เอาแบบเบาๆต่ำๆพอ10 บาทนะครับ ไปกัน อย่างไรบ้าง ไปต่อ นะครับ จัดไป Mega Win นะครับ Mega Win ถ้าใครสังเกตนะครับ จะดูนะครับจากสูตรสแกนสล็อตที่เข้านะครับ สูตรจะอัปเดตทุกๆ 15 วินาทีนะครับ จะมีการกระพริบนะครับ ของตัว นะครับตัวเว็บนะครับ ลุ้นกันไปลุ้นกันไป ไปที่ 1,000 บาทว้ามาต่ออีก5 free spin นะครับ ไปต่ออีก5 free spin ยังได้ลุ้นกันต่อ นะครับ ได้ไข่มาอีก1ลูก บวกไปอีก 1,000 บาท นะครับ bet ละ 10 บาทนะครับ เล่นต่ำๆที่ bet ละ 10 บาท ตามสูตรสแกนสล็อตนะครับ ไข่ไปอีก1ลูก บวกไปอีก 1,000 บาทนะครับ ไข่มาอีก1ลูกนะครับ กับสแกนสล็อตนะครับ free spin ครั้งที่3นะครับ free spin ครั้งที่4นะครับไข่อีก1ลูก เป็นไงท่านผู้ชมจัดไปครับ บวกไปอีก 5,000 บาท นะครับ ปิดท้าย โอ้โห ไข่2ลูกครับ บวกไป 6,000 บาท บวกไปอีก 7,000 บาทนะครับ กับ bet แค่เพียง 10 บาทนะครับ ก็นะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็พิมพ์ไว้สนใจนะครับ ใต้ คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ